เมื่อป้าสมัครสมาชิก Thaitrade.com เนี่ยป้าจะมีประโยชน์อะไรได้บ้าง
ขอบคุณมากนะคะสำหรับคำถามสำหรับการเป็นสมาชิกผู้ขายบน Thaitrade.com นะคะ นอกจากจะสมัครได้ง่ายแล้ว แล้วท่านก็สามารถได้หน้าร้านออนไลน์ของท่านไปเลยทันทีเนี่ยนะคะ ท่านยังสามารถได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ อาทิเช่น ส่วนลดค่าใช้จ่ายในการสมัครเข้าร่วมงานแสดงสินค้าในประเทศมากถึง 50% เลย ในระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2558 จนถึง 31 ธันวาคม 2558 นอกจากนั้นนะคะ ท่านยังมีบริการทีมผู้ช่วยขายที่จะคอยให้คำปรึกษาคำแนะนำกับท่านนะคะ เมื่อท่านมีปัญหาในการติดต่อกับผู้ซื้อ มีบริการ Business Matching นะคะ ที่จะทำให้ท่านสามารถขายสินค้าของท่านให้ตรงกับผู้ซื้อกลุ่มเป้าหมายของท่านได้มากยิ่งขึ้น ยังมีบริการ Sourcing Service Team นะคะ จะช่วยติดต่อแล้วก็ประสานงานในการซื้อขายให้ท่านในเบื้องต้นก่อนด้วย เรายังมีการอบรมสัมมนาที่ทาง Thaitrade.com จัดขึ้นมา นอกจากนั้นนะคะ ท่านยังสามารถใช้บริการ Thaitrade.com Center นะคะ ที่ชั้น 5 อาคารกรมเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์นำสินค้าของท่านนะคะ มาให้ช่างผู้เชี่ยวชาญของเราช่วยถ่ายรูปสินค้าของท่าน ช่วยนำสินค้าพร้อมทั้ง Product Description ของท่านเนี่ยขึ้นไปแสดงบน Thaitrade.com ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ DITP นะคะกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศให้บริการท่านภายใต้กรอบ Thaitrade.com นี้ทุกอย่างบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ